สวัสดีครับ นะ ทุกท่าน ที่มาชมนะฮะ ใช้กล้องนี้ก็จะแปลกๆอยู่นะฮะ อ่ะ วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็เป็นวันศุกร์ สิ้นปีเนาะ นะครับ อีกไม่กี่วัน ปีใหม่ซะแล้วนะฮะผ่านไปไวนะแต่ละปี ผมได้เห็นคลิป ไม่รู้ว่าเขาพูดตอนไหนแล้วน่าจะนานแล้วแหละนะครับ ที่มีไอ้ คนพม่าคนหนึ่งนะชื่อชื่ออะไรนะวีระเหรอ นะฮะ ที่มาบอก นะครับว่าพม่านั้นสร้างกรุงเทพ นะฮะ แล้วก็ตอนเช้าก็เห็นคลิปของ เอ่อเต้ชีวะนะฮะ ก็มาตอบ ว่ามันไม่ได้มาสร้างกรุงเทพนะฮะมันเป็นแรงงาน นะฮะ ฟังดูแล้วก็ตลกตลกดีนะฮะกับไอ้ที่ว่าบอกว่าพม่าสร้างกรุงเทพ ไอ้พวกเนี้ยนะ มันมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย ยังไม่พอนะ มันก็ยังจะ มาสร้างวัฒกรรมนะฮะ แล้วก็ยังมีคนที่คอยสนับสนุนมันนะ ให้มันได้ได้อยู่ได้มาพูดแบบนี้นะครับ ถ้ามาสร้างกรุงเทพจริงนี่จะต้องไม่ไม่ไม่เอาเงินอะนะ มาสร้างเอาแรงมาสร้างนะสร้างเสร็จแล้วก็กลับ เออมาเป็นทาสนี่อย่างนั้นน่ะน่าจะสร้างกรุงเทพอยู่ นะแต่มานี่ก็คือมาแล้วเป็นไง ก็มาสร้างกรุงเทพแล้วใครจ่ายเงินก็นายจ้างไงนายจ้างเป็นใครก็คนไทยไง ดังนั้นไม่ได้มันมาสร้างกรุงเทพนะก็มาตาม นะเป็นแรงงานทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายเยอะแยะมากมายนะ พอมันเห็นว่ามันพูดภาษาไทยได้มันก็เอาเงินใหญ่เลยนะครับไอ้นี่ นะ ฟังมาหลายคลิปละ นะ นะฮะส่งไปนู่นนะไปหาเมียออนไลน์ นะ ก็ประมาณนี้แหละครับนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับไอ้คนพม่าคนนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสั้นๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับนะเพราะว่าคลิปเนี้ยผมก็ ตั้งเป็นเอ่อตัมเนลเอาไว้นะฮะว่าพม่าสร้างกรุงเทพคือผมเห็นแล้วนะฮะผมไปฟังคลิปของไอ้คนชื่อวีระอะไรนี่แหละนะของพม่านะฮะที่มันพูดภาษาไทยอะนะเออผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบมันอะไม่ใช่ไม่ค่อยชอบผมไม่ชอบมันเลยนะที่มันพูดเป็นวัฒกรรมแบบนี้นะฮะนะเออ ที่นี่ประเทศไทยครับถ้าไม่ชอบไม่ อยากอยู่ไม่อะไรก็กลับไปหาเมียออนไลน์นะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ